อธิบาย บทสวดมนต์ ตอน นมัสการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คำอธิบายบทนมัสการ ก่อนที่จะเริ่มกิจการทางพระศาสนาจะต้องตั้งนะโมสามครั้งไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดแม้ที่สุดจะถวายสังฆทาน ก็ต้องเริ่มด้วยนะโมสามครั้งก่อนบทนี้ท่านเรียกว่าบทนมัสการหมายความว่า เป็นบทถวายความเคารพ แด่พระพุทธเจ้าแต่เป็นการนมัสการพระคุณมิใช่นมัสการพระองค์ การนมัสการพระคุณเช่นนี้ทำให้พุทธศาสนิกชนมีความอบอุ่นใจ หายว้าเหว วุ่นวายใจแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่พระคุณยังคงดำรงอยู่ไม่ได้ล่วงลับไปตามพระองค์แม้ในปัจจุบันพระคุณของพระองค์ ก็ยังคงปรากฏอยู่เป็นที่ซาบซึ้งตรึงใจ พุทธศาสนิกชนทั่วไป ดังนั้นจึงมีการนมัสการพระคุณด้วยบทนมัสการนี้ อธิบายบทสวดมนต์ ตอน บทนมัสการ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ